ปืนไปถูกว่าโอเคถูกแหละ
อยากลองว่าหมีคอมมานโดหน้าตาเป็นไง
ไม่ใส่หน้ากากดีกว่า ไปไปไป
Our enemy would turn this city into a conurbation of tyranny.
เก็บไปก่อน
Do not let them.
อ๋อปืนอันแรกสุดเลยนี่หว่าปืนกระจ้องงองแงงเลยนี่หว่า
ก็ไอตัวเล็กๆมันเยอะ
สวัสด นี่ก็ไม่มี
อ่าจะเอานั้นก่อนใช่ไหม
ไปพอร์ตกันแล้ว
โอเค ไปพอดใช่ไหมโอเค
ไม่แต่ปืนกลยิงพวกซอมบี้ธรรมดาใช้ได้
ไม่ได้อยู่นะ แต่ปืนดีดไปหน่อย
นั่งยองๆดีดน้อยลงนะ
เฮ้ย
จริงด้วย
ไปดิสโกเทค เอ้า
เอ้า
ตัว
ไป ไป
โอ้โหแม่นจังวะ ก็ว่าเห็นมันย้อยๆมาไม่น่ามาถึงแม่งยิงถึงได้ไงวะ
ไป
ยานยานเข้า
Administering freedom.
สวยมากอีเกิล
เนี่ย
ไม่รู้ อ๋อ
แสดงว่ามันแบกสองอันไม่ได้สินะ
หยิบไม่ได้อะหรือมันต้องมีกระเป๋า
ได้อันเดียว
อ๋อแล้วมันไม่แทนอันนี้อ่ะ
มันแทนมันแทนดิทำไมไม่แทน
เออมันกดไม่ได้เลยอ่ะมันหยิบคอมมานโดไม่ได้ อุ้ยเชี่ยเชี่ย
ไม่แน่ไม่แน่ใจ
เจอ Sending in an eagle.
Unleashing democracy.
Get some! Get some! ยานฟ้า
ยาน
Requesting air support. Have a taste of democracy!
อยู่ไหนวะ หลัง
วางระเบิดแล้วเราถอยมาทีสามออกมาออกมา
วางระเบิดถอยมา
เกือบไปละ ไปจัดการเสาสัญญาณก่อนไหมโอ้โอ้โอ้กูโดนแล้ววะ
ได้ เสาสัญญาณอันใกล้สุดนี่นะโอเค
ด้านขวาเนี่ย
อ่า ไหนวะ ต้องมาหากล่องนี่อีกแล้ว
หน้าตาเป็นไงไม่เคยเห็นเลย
เป็นกล่องธรรมดา ไม่ว่าไม่ใช่นี่กล่องสะพาย
เอ้า
อยู่ไกลก็ไม่ได้เหรอ
อุ้ย
เอ้า
ตกรู ตกคูน้ำไอ้เหี้ย
คุณน้ำตาย
ตกคูน้ำตาย ตกท่อระบายน้ำตาย สัส ทำไมมันทำกับกูอย่างนี้ ไอ้เหี้ยถ้าทำคูน้ำไว้เสือกทำให้ลงไปไม่ได้ ข้าวกรอบผมเจอแบบอยู่กับซากปรักหักพังอะไรอย่างเงี้ยแหละ เจอบอสชัย
ไม่เจอ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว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  นี่หน้าตาเป็นอย่างงี้กล่องดำ
ลองโอเค
กล่องดำแต่สีส้ม
กล่องดำเป็นสีส้มโอเค
ไปแล้วนะผมไปนี่เลยนะ
อ้าวได้ได้ไปงั้นกัน
ไปเลยไปเลย
ก็ก็ตอบหนังสือกล่องใช่ไหม
ใช่ผมถือกล้อง
ทำถือกล่อง
Enemy patrol. North.
โอ้โห
patrol patrol ระวังเอ้ากูตกหลุมอีกแล้วสัตว์หลุมเชี่ยตกท่อที่เดิมเหี้ย
อ้าว
หลุมอากาศ
แล้วเก็บของไม่ได้ด้วยนะ
เหลือเชื่อเลย
แล้วกล่องดำอยู่ไหนวะ
ไปได้ละ
เออแล้วตอบทำกล่องไว้ไหนอะ
เออกล่องดำอยู่ไหน
กล่องดำหายอ่ะ
ไม่ต้องแล้วนี่ Activate Terminal อย่างเดียวนี่ไง
แล้วโอ้มันหากล่องดำ
อ้าวไม่ต้อง ไม่ต้องเอาไปส่ง
แต่กี้ตอมถือตอมต้องถือมาปะล่ะ
ผมถือมาแต่ผมผมตกท่อไป
ก็ไม่เห็นอันใหม่นะ
Tagging map. Northeast, two hundred
เดินไปดูตรงนั้นก็รู้ พี พี สี่แกไปแล้วอะ
บักแตกเลยตกท่อที
ลงยานแม่ยิงใส่
ผมหลุดนี่เยอะกูว่าแล้ว
ดูนะ
อ้าวเกมหลุด
อืม
เข้ามาจอยใหม่ได้ไหม
น่าจะได้นะเกมจอยได้
น่าจะได้นะ
Welcome back
Requesting air support. Unleashing democracy. Requesting sentry.
โอ้ยก็ ของเก่งไง
อุ้ยตายห่าตายห่า เอ๊ะเล่นพอแล้วไม่มา
โอ้ย
มันโหลดอะ สงสัยเป็นที่เน็ต
ก็ต้องรอโหลดก่อนแหละ Data Package Deliver แล้ว Data Package อยู่ไหนวะ ชิบหายแล้ว ต้องไปหยิบ ตอมตายตรงตกท่อใช่ไหม
Sending in an eagle. Tagging map. Southwest. two hundred meters.
สงสัยเน็ตบ้านไม่อำนวย
สงสัยจะเล่นจบไม่ได้ ต้องหากล่องดำอ่ะซึ่งกล่องดำตกหลุมไปแล้ว
ไปเกิดที่เดิมแน่เลย
ใช่ไหม เกิดที่เดิม
ของดำต้องไปตกอยู่ที่เดิม ตอมน่าจะจำได้ว่าที่เดิมอยู่ตรงไหน
Tagging location.
หมายถึงว่ามันยังอยู่ที่เดิมเหรอ
มันไปเด้งกลับไปที่เดิมแน่เลยที่ที่มัน
เกิดที่ที่มันเกิด
เกิด
Dropping a pin. South. three hundred meters.
ไปไป ไม่ใช่ ไม่ต้องการค่าต้อง มีทางอย่าง ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ มันมียานตกอีกก้อนอยู่ทางขวานะ ฮัลโหล
รอดไหมคุณชัย
โอ้ เตะกูออกหมดเลยทั้ง
เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้เข้าให้ได้แล้วเดี๋ยวเรา create ใหม่อีกรอบนึง น่าจะต้องออกว่ะน่าจะต้องออก
งั้น return เลยครับ เดี๋ยวผมไปชวนใหม่